ตัวใหญ่ไม่เอ่ย ตัวปลาอะไรนะเนี่ยนั่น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  แรงด้วยแรงด้วยครับผม แรงด้วยเฮ้ยเฮ้ยกระเอ๊ะ สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม แล้วก็สวัสดีผู้ที่รับชมด้วยนะครับ วันนี้ผมพามาดูนี่นะฮะ วันนี้ผมใส่เบ็ดนี่นะฮะดูฮะ ผมใส่เบ็ดเป็นเบ็ดราวนะครับผมเนี่ยฮะเหยื่อ เป็นเหยื่อเขียดนะครับผม วันนี้ผมลงไว้ก็ ราวนึงไม่รู้ว่ามาเท่าไหร่ก็ผมบอกไม่ถูกครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนี้ เมื่อกี้นี้ผมก็ดูนะครับผม มันมีตัวดูมีตัวกัดนะครับผมแต่ว่ามันกัดแล้วมันแบบว่าผมมองดูว่าตัวมันเล็กครับผม นี่ครับผมหลังหน้าครับผม มีตัวครับผมนะครับนะฮะ ปลาครับผมโดนครับผมโดนฮะโดนฮะ นี่ฮะ ปลาครับผมโดนครับผมหลังนี้โดนนะฮะ นี่ครับผม ไซส์ประมาณปลาช่อนป๊อกครับผมตัวนี้ ปลาช่อนตัวไม่โตมากนะฮะ โห ผมอุตส่าห์ว่าผมมาไอ้นี่ไว้นะฮะวันฝนตกหลายวันจัดครับแล้วทีนี้ว่า น้ำขึ้นครับผม ปลาเลยแบบว่าปลามันเลยไม่ค่อยมาอยู่ไอ้นี่ครับปลาเลยไม่ค่อยมาอยู่แบบว่า มาอยู่ในคลองเท่าไหร่ครับจะขึ้นบนเหมือนกัน นี่ครับผม ตัวแรกครับผม มีแต้มครับผมมีแต้มมีแต้มมีแต้มครับผม ตัวไม่โตเท่าไหร่ครับ ตัวไซส์ป๊อกๆครับผมวันนี้ แต้มแรกของเราแล้วครับผม โหกินเหมือนจะหลุดให้ได้เลยครับผมตัวน้อยครับผม แต้มแรกแต้มแรกครับผม <laughs> เดี๋ยวปลดก่อนนะฮะ นี่ครับผมนี่ครับ แต้มแรกของเรานะฮะ <laughs> นี่ครับผม เดี๋ยวผมเกี่ยวเหยื่อนะฮะ พอดีว่า จะถ่ายใกล้ๆก็ถ่ายยากครับผม นี่ครับผมนะฮะที่ผมลงไว้นะฮะ ไปจนถึงนู่นเลยฮะนู่นฮะปักหลักไปถึงนู่นนะฮะ มันมีตัวนะครับผม มันมีตัวกินนะฮะ ตัวกินเหยื่อนะฮะแต่ว่าตัวมันไม่ค่อยโตครับผม มันก็เลยแบบว่าหลุดมั่งอะไรมั่ง แล้ววันนี้น้ำขึ้นเยอะนะฮะไอตอนที่ผมลงเมื่อตอนเย็นนี่คือน้ำเยอะนะครับพอผมมานี่เขียดลอยหมดเลยครับผม <laughs> จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เนี่ยคืนนี้ จะได้ความหรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วถ่ายห่างด้วยก็ท่านผู้ชมไม่ค่อยเห็นด้วยครับผม ไม่เป็นไรผมเดี๋ยวผมขอหยุดกล้องฮะแล้วเดี๋ยว มีตัวเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใหม่นะครับผม นะครับผมโอเคครับผม ครับผม เราดูหลังต่อไปกันครับ ผมว่ามันข้างหน้าครับผม เมื่อกี้ดิ้นตูมตูมตูมเลยครับผม มาดูด้วยกันครับผม เป็นยังไงเป็นยังไงครับผม นั่นครับผมนะครับผม ใหญ่ไหมเอ่ยใหญ่ไหมเอ่ย ดิ้นตูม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 เลยครับผม สายราวจมเลยนะครับ ดูกันไปเลยนะฮะ ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย โตไม่โตนะครับผม ลุ้นกันครับลุ้นกันครับ ไหนเนี่ยไหนเนี่ย เชือก สายอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อราวอยู่นี่ฮะ <coughs> นี่นะ ดึงเยอะเยอะเยอะเลยครับผม นี่ครับผม โอ้สัตว์กลืนเลยครับผม กลืนไหมไม่กลืนนะ นี่ครับผมนี่ครับผม มาครับมาครับ สวยงามผมสวยงามสวยงามครับ มีแต้มมีแต้มครับผมโอ้ไซส์สวยครับผมวันนี้ แจ๋ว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 นี่ครับนี่ครับโอ้ไซส์เกินครึ่งโลครับผมนี่ครับ วันนี้สวยเลยครับผม เดี๋ยวผมนี่ก็ <laughs> ใส่กระสอบครับผม เดี๋ยวสะบัดตูมเดียว <laughs> ลงน้ำก็อดกินเลยครับผม <laughs> อย่างนี้ค่อยชั่วครับผม ดิ้นตูมตูมตูมแล้วเหยื่อเนี่ยเดินดูง่ายครับผมถ้าลองกินนี่คือ ดิ้นตูมตูมเลย ดูตัวต่อไปสิเป็นยังไง มีเลย สงสัยไม่มีแล้วฮะเนี่ยราวสุดท้ายพอดีนะเนี่ย นี่ฮะราวสุดท้ายพอดีนะครับผม โอเคครับผม ผมขอหยุดคลิปก่อนครับ สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีผู้ที่รับชมด้วยนะครับผม วันนี้ผมพามาดูเบ็ดราวนะครับเนี่ย เบ็ดราวที่ผมลงไว้นะ เป็นเหยื่อเขียดครับผม ผมมองดูว่าเหยื่อเขียดเนี่ยมันไม่ค่อยกินครับผม มันไม่ค่อยกินจริงๆแล้วมันกินนะฮะแต่ตอนนี้น้ำมันขึ้นครับผมปลามันเข้าข้างในหมดฮะ ปลามันเข้าคือปลามัน เขาเรียกว่าไงอะปลามันขึ้นนาฮะ โอ้พอผมปักเสร็จปุ๊บน้ำขึ้นเลยฮะ น้ำขึ้นนาวันนี้น้ำก็ขึ้นเยอะครับผม อันนี้ผมก็ว่าผมมาปักแล้วผมก็เลยลองดูฮะ นี่ครับผมเหยื่อก็ยังอยู่นะมันก็มีตัวกินนะครับผมเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ก็ได้ไปตัวนึงฮะ ตัวไม่ค่อยโตครับผมนู่นนะครับผมนู่นฮะตากล้องเห็นไหมฮะ นู่นครับผมนู่นฮะข้างหน้าเขาดึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาดึง มีตัวครับมีตัวครับผม มีตัวเห็นอยู่ครับมีตัวเห็นครับเช้าอะ เหยื่อเขียดกินไม่ค่อยโดนเบ็ดผมไม่เข้าใจเลยเมื่อคืนนี้กัดเขียดแทบทุกหลังเลยนะฮะ ผมลงเยอะนะฮะ เนี่ยเหยื่อเวลาแล้วเนี่ย ผมลงเยอะเลยนะฮะ แต่ดึงไม่ติดครับผมตัวใหญ่ไม่เอ่ย ตัวปลาอะไรนะเนี่ยนั่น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  แรงด้วยแรงด้วยครับผม แรงด้วยเฮ้ยกระเอ๊ะ ว่าแล้วชะโด <laughs> ชะโดผมชะโดชะโด นี่ครับนี่ครับ จะหลุดไหมเนี่ย ชะโดชะโดครับผม โอ้โห ตายได้อย่างนี้ ว่าแล้วมันเป็นชะโดนี่เอง <coughs> นี่ครับผม ถ้าชะโดชะโดไส้นี่อยู่แล้ว มันจะได้เรื่องได้ราวไหมเนี่ย โอ้โห ลูกยังตัวขนาดนี้ แม่มันจะตัวขนาดไหนวะเนี่ยโอ้โหไอ้ที่ดิ้นตูมตูมตูมนี่ไอโดอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ย <laughs> โอ้โห เนี่ยถ้าพูดถึงว่าถ้าธงเบ็ดเนี่ยถ้าธงเบ็ดราวนี้นะก็พอได้กินนะฮะ แต่ถ้ามีชะโดอยู่วนมากวนอย่างนี้เนี่ยคือปลาช่อนมันจะไม่ค่อยอยู่นะเนี่ย ผมว่าแสดงว่าแถวๆนี้มันต้องมีแม่มันแน่ครับผมนะ ต้องมีแน่ๆอย่างนี้ หอบได้ครับเดี๋ยวโดดครับผม <laughs> ก็ตัวสวยครับตัวประมาณสักครึ่งโลครับผมเนี่ย ตอนเย็นเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะเอาเหยื่อจิ้งหรีดมาเกี่ยวอ่ะเพราะว่าผมค่อนข้างที่ว่าจะมั่นใจว่า มันมี นี่ฮะมันมีตัวอยู่ฮะเพราะว่าเมื่อคืนนี้มันกัดในนี่หมดเลยฮะ มันกัด เหยื่อ ที่ผมผูกฮะ ที่ผมเกี่ยวนะ มันกัดทุกคันเลยครับผม แต่ไม่โดน <laughs> กัดแต่ไม่โดนกัดประมาณสักครึ่งตัว ไม่รู้ว่าปลาอะไรทำไมกัด จะบอกปลาช่อนหรือ ปลาช่อนเล็กขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ไม่แน่ใจครับผม โอเคครับผมตรงนี้ผมดูมาแล้วเดี๋ยวไปฝั่งนู้นเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีครับผม โอ้ ครับผม <laughs> นี่ฮะเจอเขาแล้วครับผม <laughs> เจอตัวเนี่ยฮะ ผมว่าชะโดแน่นอนครับผมเบ็ดขาดเลยครับผมนี่ฮะดู เมื่อกี้ลากสายนี่เนื้อติดไอ้นี่แล้วออกมาอยู่ข้างนอกเกี่ยวจมเลยครับผม โอ้โห นี่ครับผม ควันโคตรดุเลยฮะเรียบร้อยครับผมขาดครับผม ไม่ได้กินเนี่ยอันนี้โอ้ ว่าแล้วต้องเดี๋ยวถ้าเรามีชะโดนี่เดี๋ยวผมว่าขาดแน่นอนขาดจริงๆครับผม จบเลยครับผม มีตัวกินก็ขาดครับผม นี่ฮะ น้ำขึ้นเยอะครับผม น้ำตั้ง 4-5 เมตรเนี่ยประมาณไม่ถึงอะน้ำประมาณ3 เมตรครับผม น้ำแค่เต็มคลองนะฮะ นี่ครับผม แต่น้ำมันเริ่มลงแล้วฮะเมื่อคืนนี้ผมใส่เหยื่อของผมไว้แบบพอดีพอดีนะฮะเนี่ย ตอนนี้เขียดเริ่มลอยแล้วครับผม เดี๋ยวผมไล่เขียดของผมไว้ใหม่ครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีตัวเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ